สวัสดีครับ ตอนนี้ให้ชมพระสมเด็จ บางขุนพรหม พิมพ์ใหญ่ฮะหรือว่าพิมพ์พระประธานฮะนี่ฮะท่านชมฮะ อันนี้จะเป็นของกรุเก่า ท่านเส้นซุ้มดูท่านนะเส้นซุ้มของบางขุนพรหมเนี่ยเส้นซุ้มจะเล็ก จะค่อนข้างจะเล็กกว่าของวัดระฆังนะฮะ ท่านดูพิมพ์ทรงท่านนะโอเคครับ และ พิมพ์ทรงของท่านก็โอเคเป็นพิมพ์ใหญ่หรือว่าพิมพ์พระประธานนะมีเส้นซุ้มเนี่ยฮะ เส้นซุ้มท่านจะหดตัว แล้วก็จะมีคราบกรุนะฮะแล้วจะมีฝ้าเนี่ยฝ้าเนี่ย ฝ้าออกมาเนี่ยฝ้านวลเทาเนี่ยฮะ นี่ฮะฝ้านวลเทาจะมีอยู่ในซอกเนี่ย ครับ แล้วก็จะมีคราบกรุติดอยู่ นี่ครับนี่เป็นของบางขุนพรหมฮะ พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานพระองค์นี้ก็ใช้มาเยอะฮะ สึก แล้วก็เทาะบินหน่อยหน่อย ขอบบินนะ นี่ครับด้านหลังครับ นี่ด้านหลังนี่ดูง่ายครับเนี่ย มีรอยฝ้ารอยคราบกรุนะนี่ฮะ นี่ฮะคราบกรุจะติดอยู่ จะมองเห็นชัดเจนนะเนื้อ ก็จะนุ่มฮะนึกนุ่มนวลตาเพราะว่าพระผ่านการใช้มาโดนเหงื่อโดนอะไรต่างๆ ก็จะมีความนึ่งเอาความหนึกความนุ่ม ดูซึ้งเนี่ยรอยแยกตัวของท่านฮะ เอาดูด้านข้างบ้างครับ นี่ฮะด้านข้างก็จะมีรอยเห็นชัดนิดนึง เนี่ยมีรอยคราบกรุแล้วก็รอยแยกตัวแล้วก็คราบกรุลงไป แทรกนะฮะนี่ฮะ แล้ว ก็จะไม่เสมอกันฮะข้างบนจะ เล็กหน่อยข้างล่างหนาหน่อยเนี่ยฮะข้างบนจะบางกว่าฮะ ดูอีกแถบครับ นี่ฮะ อันนี้จะมีรอยแยกตัวเห็นชัดนะแต่ข้างบนก็จะรอยกระเทาะนะฮะ มีรอยกระเทาะเป็นกลางฉามกลางสายแตกเลยเหมือนกันครับนั่นนะฮะ ครับ นี่ด้านล่างฮะเนี่ยจะมีคราบกรุคราบฝ้านะฮะ เต็มฮะเต็มไปหมด ครับ เอาเรามาดูขยายหน่อย ดูภาพขยายของพระกัน ครับ นี่ครับขยาย เราจะเห็นเนื้อหามวลสารพระบางขุนพรหมก็จะเป็นพระเนื้อละเอียดนะฮะ มวลสารไม่มาก นะครับแต่ดูเส้นซุ้มท่านจะหดตัว แล้วก็จะมีรอยเนี่ยฮะว่าเป็นคราบแคนไซต์ขึ้นมาอันนี้ก็เป็นคราบกรุครับ ท่านชมดูครับเนื้อจะใส แห้งนุ่มนวลตาครับดูครับท่านฮะ นี่ฮะ พระพักตร์ท่านก็จะเป็นแบบผลมะตูมฮะ เกศจะชนซุ้มครับ นี่หน้าอกท่านครับ เนี่ยฮะ เอวท่านจะผายเล็กน้อยนะเนี่ยดูแล้วสวยครับสวยงาม ท่านดูวงแขนของท่านครับ และในซอกนี่ก็จะมีคราบกรุ และอันนี้ก็จะมีแกนซ้ายแล้วมีฝ้าเกิดขึ้นมาครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยเห็นชัดเจนฮะจะมีคราบกรุเนี่ยฮะนี่คราบกรุติดอยู่ นี่ครับบริเวณนี้ก็มีคราบกรุติดนะฮะ เป็นกรุเก่าครับ อันนี้จะเป็นพระกรุเก่าเนี่ยมันจะมีเนื้อหามวลสารพอประมาณเห็นชัดเนี่ยฮะ นี่ครับรอยจ้ำ ก็จะมีรอยจ้ำเนี่ยฮะนี่รอยเน่าเน่าเนื้อเน่าบางรอยจ้ำมันจะเกิดขึ้นฮะ ในเนื้อพระขององค์พระของบางขุนพรหมกรุเก่า ที่ผ่านการใช้นี่ครับนี่แคนไซต์ครับ นี่ฮะดูเนื้อท่านฮะ ซึ่งครับสวยครับ หนึกนุ่มนวลตาครับแกร่งท่านดูนี่รอย ยุบรอยย่นเนี่ยฮะรอยเหี่ยว นี่ครับท่านดูครับนี่ฮะ รอยที่ยุบตัว ของมวลสารต่างๆนะฮะเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นฮะ นี่ครับ ชมครับผม นะ เอามาดูด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลัง นี่จะเห็นพวกแคนไซต์มั่งพวกอะไรต่างๆนี่ที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่รอยลาน แล้วก็จะมีคราบกรุเนี่ยฮะ คราบกรุติดอยู่ครับนี่ฮะลักษณะคราบที่มีอยู่ในเนื้อพระ เนื้อหาจะใส ครับ นะฮะดูหนึกนุ่มครับเห็นชัดเจนครับความหนึกความนุ่มฮะ ความนวลตาครับ นี่ฮะท่านชมฮะนี่ฮะรอยลานที่เกิดขึ้นนี่จะมีคราบกรุ นี่คราบกรุที่มีอยู่ในองค์พระครับเนี่ย เป็นพระกรุเก่าครับองค์นี้ได้มานานเลย อยู่กับผมตกกับ ตั้งแต่ปีสาเออสี่สองนะพระองค์เนี่ย ฮะอยู่กับผมมายี่สิบกว่าปีเนี่ยฮะดูท่านชมครับ นี่ฮะด้านหลังเอามาดูด้านหน้าอีกรอบครับผม นี่ฮะด้านหน้าท่าน ท่านชมฮะ นี่ฮะ องค์จากพระเกศลงพระพักเดี๋ยววงแขนท่านฮะ จากวงแขนแล้วก็มาขา เท้าเอ่อมา ชั้นต่างๆฮะ ท่านชมฮะนี่ครับ นี่ฮะพิมพ์พระประธานหรือพิมพ์ใหญ่ ของสมเด็จบางขุนพรหมอันนี้จะเป็นกรุเก่าครับโอเคครับ อ่าโอเค คลิปนี้ไว้ชมกันเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ